คลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบแบบ 200% เด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบเป็นอันขาด
ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเข้าไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
คลิกเซลมอนซีโร่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ แถมยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนในตำนานและ skin เจ๋งๆ และยังมีระบบน่าสนใจอย่างระบบจัด ranking นี่อย่ามัวแต่ฟังสิ ลองโหลดมาไต่ rank กับเพื่อนๆกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อยาฮู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ครับ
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 ครับผมนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
แล้วเหมือนจะเป็นรางรถไฟแบบในถ้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเรียกอะไรขบวนรถไฟอะไรเงี้ย
รางรถไฟเก่า
อ๋อแล้วเบต้าพาพี่มาเล่น map อะไรวะเนี่ย
map ผีพี่ดูจากทรงแล้วใช่แน่นอน
งั้นเราเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยไหม
เนี่ยตาม
นำหน้าใครนำหน้า
นี่เขาบอกให้เอาแสงเขาบอกให้ปรับแสง25
เลย
ถึง 40นี่
มองไม่เห็นเลย
โอเคทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่า
สายตายิ่งไม่ดี
เดินตามมา
เนี่ยพี่นู่นสตาร์ท
เฮ้ยพวกมึงอยากให้กูเดินคนเดียวดิวะ
มาพี่มาเดี๋ยวผมตามเลยมา
โอเค
กด
3 2 1
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
A few minutes later.
ฟึบ
3 2กดบ้า
อุ้ย
โอ้ซัม
ไปเนต
สิ่งน่ากลัวบางอย่าง
อะไรเนี่ย
กำลังรอคุณอยู่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเรา
นี่ใครเนี่ยนี่ใครครับเนี่ยนี่ใครครับเนี่ย
Morning I have a sleep too well.
อุ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
ฉันได้นอนหลับวันนี้ฉันได้เจอกับฝันร้ายเหรอ
ฝันร้ายอะฮะเดี๋ยว
แล้วก็ได้ยินเสียงปริศนาจากผู้หญิงเหรอ
Voice from
ใช่
lady
อ๋อคือผู้ชายสองคนนี้คุยกันเหรอ
ใช่
มันเหมือนคุณครูคุยกับนักเรียนปะ
น่าจะ
เดี๋ยวหวานจะขอสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดให้น้องๆฟังแล้วกันนะคะ แต่หวานจะเอาแค่ส่วนที่สำคัญนะ ส่วนไหนที่ไม่สำคัญหวานจะขอข้ามแล้วกันนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่เขาคุยกันมีอยู่ว่า มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาชินะเลโกะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ ซึ่งทุกวันเธอจะขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟเพื่อไปโรงเรียนและกลับบ้าน แต่ว่าเธอเป็นคนที่มักจะถูกรังแกโดยพวกอันธพาลที่อยู่โรงเรียนโดยเสมอ และอยู่มาวันหนึ่งเธอก็กำลังจะกลับบ้านตามปกติ แต่ว่ามีพวกเด็กอันธพาลตามเธอมาด้วย พวกเขาจับเธอไปตรงรางรถไฟ และป้ายก็ขึ้นว่ารถไฟกำลังจะมาภายใน1 นาที พวกเขาลากเธอไปตรงด้านหน้าของรางรถไฟ ทำให้รถไฟตัดร่างเธอออกเป็น2ท่อน เนื่องจากความหนาวเย็นในคืนนั้นทำให้เลือดของเธอแข็งตัว และทำให้เธอเสียชีวิตอย่างทรมาน อันธพาลทั้ง3คนพานหัวเราะคิกคักและปล่อยให้เลโกะตาย มีคนบอกว่าเธอจะมาหาคุณตอนกลางคืนภายใน3วันหลังจากที่คุณได้ฟังเรื่องราวของเธอ แล้วคุณจะตื่นขึ้นมาที่สถานีรถไฟที่ถูกทิ้งร้าง เธอจะสะกดรอยตามคุณ และถ้าเธอพบคุณ เธอจะฆ่าคุณด้วยการหั่นคุณเป็น2ท่อนเหมือนกับเธอ ในบางกรณี เธอจะถามคุณว่าคุณเห็นขาของเธอหรือเปล่า หรือเธอจะถามว่าคุณรู้จักชื่อของเธอไหม แต่ถ้าคุณตอบผิด เธอก็จะฆ่าคุณ ชื่อของเธอที่ชื่อ Teke-Teke มาจากเสียงที่เธอลากขาของตัวเองนั่นเอง แล้วก็ตอนต้นเรื่องนะคะ หวานได้ไปแปลมาคร่าวๆแล้ว เขาก็แบบคุยกันว่าแบบเพื่อนสองคนของเขาเนี่ยหายตัวไป หลังจากที่พวกเขาได้เล่าเรื่องนี้เนี่ยให้พวกเขาฟังภายใน3วัน แล้วคนที่ฟังอยู่นะคะ ก็โกรธแบบเฮ้ยแล้วมาเล่าให้ฉันฟังทำไมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบบอกว่าฉันขอโทษแต่ฉันต้องทำอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่เขาบอกว่าเขานอนไม่หลับและเขาฝันร้ายก็มาจากที่เขาได้ฟังเรื่องราว Teke-Teke นี่นะคะ
เอาหายหมดเลยไอ้เหี้ยเด็กหายเด็กหาย
เอ้า
ไม่ใช่ไปห้องสมุดกันหรอ
ไม่
หรือเปล่า
เนี่ยประตูนี้เปิดอ่ะ
ไม่เขา ไป library เขาไป library ไอ้บอสเปิดไอ้บอสเปิด
อ๋อ library ก็ห้องสมุดไง
เอาเหรอ
อ๋อโอ้ยมีล็อกเกอร์ด้วยมีล็อกเกอร์ด้วยโอ้โห
โอ้โห ล็อกเกอร์อันเบอร์เลอร์นี่
แต่เปิดไม่ได้
อุ้ยยัดคนเข้าไปได้ทั้ง
เปิด
นี่ล้อ
ตัวเลยนะเนี่ย
ล้อล้อนี่ห้องไหนวะล้องล้าว
คลาสเอ
ไหนวะ
คลาสเอ
ในเล้า
ไปห้องไหน
ล้าวคือ
คลาส
ห้องนี้
คือต้องหากุญแจปะ
ไม่รู้อ่ะ
คลาส A1
นี่คลาสนี่ห้องหนึ่ง
ไม่เขาให้ไปห้องสมุดไหมเนี่ยห้องสมุดอยู่นี่
นี่ไงนี่ไง library
ว่าอย่า
เอออย่าทิ้ง
corner
ร้อย
ไว้คนเดียว
อะไรวะอยู่คนเดียวก็โอ้ทุกคนเข้าพร้อมกันเดี๋ยวประตู
เออ ไม่อย่าทิ้งไว้คนเดียว
ไป
มันปิดไอ้เหี้ยกูกลัว
เออมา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 
เอ้ย
เอ้าเด็กวันนี้เฮ้ยย่าไรน่า
ไหน
what is so troublesome
I so
อ่า
เราจะแปลไม่ออกแล้วทุกคน ผมก็ขอโทษด้วย
ใช่
อ๋อคือเขาขึ้นรถไฟกลับบ้านใครสักคนนี่แหละ เหมือนกำลังพูดถึงใครสักคนอ่ะ
อืม
อ๋อนินทาคนอื่นเล่น
อ๋อนั่งคุยกัน
อืม
อ๋อนินทาผู้หญิง
เด็กคนเอ้ย
มีวันก็บอกมีวันหนึ่งเหมือนเด็กคนนั้นก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านอ่ะเหมือนน่าจะเกิดเรื่องร้ายปะเพิ่มเพอ
เฮ้ย
อ๋อไม่เขาน่าจะอ่านหนังสือแล้วก็เล่าเรื่องอันนี้กันอยู่ปะ
อืม
ไม่ใช่เหรอ
เพราะเห็นเขาบอกว่าหนังสืออะไรอย่าง
อ๋อมันบอกว่ามีอะไรเนี่ยรถไฟเหมือนกับว่าขี่ชนเข้าไปเนี่ยตัวขาดครึ่งไหมเนี่ยใช่ไหม
โอ้โคตร เออใช่นี่ไงตัวขาดครึ่งเป็นสอง
น่าจะประมาณนั้น
น่าจะ
ท่อน
Wait how long have the train
เลิศ
เออเออสรุปก็
เออ
พูดกันยาวจังอ่ะ
คือ มีผู้หญิงที่จะ
ใช่มัน
นั่งรถกลับบ้านแต่ว่าโดนรถไฟทับขาดเป็นสองท่อน
ไม่มันเป็นเด็กที่ไม่เป็นเด็กที่แบบขึ้นรถไฟกลับบ้านทุกวันเลยแล้วเหมือนกับวันหนึ่งไม่รู้อ่ะเหมือนเขาพลาดป่ะ
เนี่ยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็โดนรถไฟทับ
เออเป็นตำนานที่น่ากลัวให้คุณอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นตำนานของญี่ปุ่นที่ชื่อ
อืมน่าจะเป็นหนังสือปะ เอ้า
Teke-Teke ทุกคน
อืม
เอ้าทำไมพูดสามคนอ่ะแต่ทำไมมีแค่สองคนใน
มี
ห้อง
yes what
เออ
อ้าว
เฮ้ย
เออ
เออ
เอ้าเออ
เอ้ยไอ้บอสลงทาง
what
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ยอยู่นี่นี่เอ้ยเขาอยู่ข้างหลังนี่
yes what you want
ไอ้บอสอยู่ไหน ไอ้บอสอยู่ไหน
เอา
ไม่พ
ไอ้บอสอยู่ไหนอ่ะ
เอา
วกเราอะไรต้องถามว่าบอลอยู่ไหน
เออ เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย
ไอ้ เมื่อกี้อยู่เมื่อกี้อยู่ห้องเดิมกันปะ
ใช่แต่ตอนนี้ออกมาหน้า
เดี๋ยว
ทีพีมา
ห้องแล้ว
เดี๋ยวที่พี่ไป
ทีพีมาทุกคน
เดี๋ยวจีบีไปเออ
ไม่หรือว่า
แบบนี้มันน่าจะเหมาะกับการเล่นคนเดียวมา
เนี่ย อ๋อเนี่ย
โอเค
มันดึงมามั่วหรือเปล่า
อ๋อนี่คือ
อ๋อมันดึงบอสมาหรือเปล่า
ที่รถไฟไปเนี่ย
ใช่
เนี่ยบอล
เหมือนกับให้เล่นคนเดียวแล้วเจอ jump scare ก็เจอคนเดียวปะ
อุ้ย เอ้ยอย่าให้อยู่ข้างหลังดิ
เฮ้ยอะไร
โอ้
เอ้ย
ใครด่า
เอ้ยก็ตกใจหมด
อะไร
โอ้โหแล้วพร้อมใจกันวิ่งหนีมาก
โอ้โหเต็มหน้าเลย
พี่การพี่อะไม่ควรคิด
พี่การ
โอ้โห
พอได้เห็นเต็มๆหน้าใครตีวะเฮ้ย
เออ เมื่อกี้อยู่ตรงหน้าเลย
ไม่มันเมื่อกี้มันเป็นสลับปะ
โอ้ยหัวใจจะวาย
เออ
มาอีกแล้ว
warning แล้วโคคาโดโคไฮเลย
เช้า
เอา
เออ
อะไรเพื่อน
หาย
เอ้า
เอ้า
อ่ะมันเปิด
โหนี่ไงเป็นญี่ปุ่นอะสัญลักษณ์อะ
ใช่โอ้ยเป็นแมปของญี่ปุ่นหรือเปล่า
อ๋อ canteen เปิดโรงอาหารเปิดกับอะไรเปิดเนี่ย
นี่แคนทีน
เอ้ยอย่าทิ้งอย่าให้อยู่ข้างหลังขออยู่ตรงกลาง
ไปต้องไปโรงอาหาร ไปใครจะเข้าก่อน
ลุยว้า
เอ้ยยี่ตกใจตกใจตกใจ
ใครตี ใครตีอ่ะ
โอ้ นี่คือโรงอาหาร แล้วเนี่ย
I don't want to scare you, but I got a
น่าจะใช่
I wanna sky
strange voice last night.
ไป เราไปเข้าห้องน้ำกัน
That's why I was concerned.
ทีละอันเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
I just hope that this all is just a coincidence.
กลัว เบต้าเบต้าอยู่
ไม่เห็นมี
ไอ้บอสหายไอ้บอสหาย
ไหน อันนี้ใครวะเนี่ย
เข้าห้องน้ำหญิงเฉยเลย
I got
อ๋อนี่บอส
things on my mind that I have to do, so
เอ้ย บอสบอสอย่าลงส้วมดิ
I'll be heading home.
เออก็
<laughs> บอสมันจมส้วมไปเลย
บอสจุด
เออ
เอ้า
คือตอนนี้พวกเรา
เซากูด
เอ้ยเอ้
ไม่สนใจเนื้อเรื่องเลยอะ
เอ้ย
ยเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เฮ้ย
ไหนอะ
เอ้ย
เอาพี่หวานหายพี่หวาน
เอ้ยไม่อยากอยู่คนเดียว
หวานอยู่ไหนอะ
พี่ไหวอยู่ไหน
หวานมันอยู่ไกลมากอะ
ไม่รู้ดูขัง เออ
เอ้า
ทีพีไป
GPT
ทีพีเราไปหาพี่หวาน
ไอ้หวานอยู่ไหนเนี่ย
โดนดึงไอ้ตกใจหมดเลย
ดูมันเราต้องมาเรียนเหรอ
อ๋อมันต้องเล่นแบบคนเดียวอะไรอย่างงี้มันก็แบบ
อันนี้คือห้องปกครองมันเนี่ยหรือว่าห้อง
ใช่แมปดิมเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนวาร์ปสี่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บางที
My world
เออ
โลกของฉันน่ะ นั่นคือ
เฮ้ย
กลัวอยู่คุณเป็นใคร
ใคร You never really will who am I
แบบ อะไรอุ้ยอุ้ยอย่าตี
แล้ว
อุ้ยมองไม่เห็นมืดหมดเลย
นายรู้ว่าฉันคือใคร
แมปก็หลอนเสียงก็หลอน
ทุกคนคนดูนะ
อุ้ย
โชว์ไมวันอะไร
ว้า
อะไร
นี้
สะดุ้ง
อ่ะ
เอ้ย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 อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เออทุกคนอยู่ด้วยกันทุกคนอยู่ด้วยกัน
เอ้ยอยู่ไหนกัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยนี่มันสถานีรถไฟมันเนี่ย
อยู่ด้วยกัน คุณมันติดไบเน็ตยาว
มันบอกว่ามันจะอะไรวะมันบอกมันรอไม่ได้ที่จะบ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 ะเอ้ยอย่าตี
โอ้โหดูเสียงดิ เอ้ยอย่าเพิ่งทุกคนมันมีนี้อยู่ด้วยอะ
เสียงดังแป๊บนึง
จำ
เออสถานีต่อไป6.66 เหรอ
เฮ้ยทำไมมันโหหมดเลย
6 นาที 66 เหรอ
เออหกหมดเลย
มันเป็นสถานีที่คนคนนั้นได้ตายไปหรือเปล่าครับ
6:66
มันมีสถานีเดียวหรือเปล่า
ไปเราไปกันต่อโอ้ต้องไปทางนี้อ่ะ
6:66 เอ้ยกลัว <laughs> ไม่อยากเดินอ่ะ
เดี๋ยวผมเปิด
เออเปิดดิ
ขออยู่เออขอเดินก้มหน้าแล้วกัน
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่เสียงเราเดินด้วยอะ
เสียงเคาะเหมือนก๊อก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 อะ
ใช่
เอ้ยกลัวเอ้ยอย่าอยู่
เบต้าเบต้าไปเบต้า
ทำไมต้องเรา
ไปเลย
ไปก็ได้
โอ้ยหวานมากนี่
เอ้ยมองไม่เห็นน่ะ
มืดอ่ะมันมืดหมดเลยอุ้ยมี
เออมืดหมดเลย
มีมีด
ทางลง
เบต้าอย่ากรีดเบต้าอย่า
มัน
มีทางลง
กรีดเบต้าอย่ากรีด
ต้องก้มหน้ามันถึง
ช่วยไม่
ทางลง
จะเห็น
ได้
อ่ะ
ใครตีจังอ่ะ
จะตีกันทำไมวะอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไอ้บอสลอยได้
โอ้ยอยู่ไหนกัน
ไม่ใช่ไต่เถาวัลย์
เอานี่เข้าไป
เข้าไปเข้าไป
อุ้ยเสียงอ่ะ
เสียงเหมือนขวดแก้วเสียงเหมือนขวดแก้ว ไอ้
เฮ้ย
เสียงอ่ะ
ทิ้งไอ้บอสไว้ด้านหลังคนเดียวไอ้บอสไม่ยอม
รีบเดินมา
มันมีทางแยกอ่ะ
เอ้ย
อุ้ยไม่แยกไม่เอา
ไม่แยกส
เราไปขวาก่อน
ิ
ไม่บอสมานี่บอส
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ไม่ทางขวามันใกล้กว่า
อยู่คนเดียวไม่รู้ด้วยนะ
ไปไปไป
อุ้ยไม่อยากเงยหน้าเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ
พี่การอะไรบนหัวพี่การอะไรบนหัว
ไหนวะ
เอ้
ไหน
ก้อน
ย
ไหน
หินเหรอ
เอ้ยบอสใครเดินตามหลังบอสบอสบอส
มี
คาราบาว
เอ้ย
เฮ้ยพี่
ยัง
ดูนี่ดิ
ยัง
เฮ้ย
อะไรอ่ะไม่เห็นไม่เห็นอะไรไม่เห็นไม่เห็น
โต๊ะหินอ่อน เฮ้ยมันทางรถไฟ
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย
มันทางรถไฟเลย
อย่าไปยืนนะเดี๋ยวโดนรถไฟตาย
เอ้ยกลัวเดินไปแล้วเจอศพอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีทางไปต่อเออเป็นศพผู้หญิงนอนตาย
เอ้ยอยู่ไหนกันเอ้ยอย่าทิ้ง
อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
พี่หวานพี่หวานพี่หวานเดินมาพี่เดินตาม
อยู่ไหน
มึง
มา
อ๋อ
เดินตามชื่อเลยมึงแม่งเดินหลงชิบหายเลย
<laughs> ไม่มันไม่เห็นไงมันมืด
เดินลงเดินลง
ไอเดียวไอไม่ได้ไง
ลง
ไป อะไรอะไรเอ้ยอย่าตี อะไรวะ
เบตา เบตาโผล่มาทำไม
มันมืดน่ะ
ตกใจ เบตา
ทำไมมันเริ่มดังอ่ะทำไมเพลงมันเริ่มดังอ่ะไม่เข้าใจเฮ้ยมี
แปลว่ามันใกล้
เอ้
หนังสือ
จะถึงจุด
ยสมุด
อ่ะ
พีคแล้วว่างั้นเถอะ
สมุดสมุดจะสมุด
มีสมุดอ่ะ
สมุดสมุด
เจะสมุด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 เอ้ยอย่าตี
นี่อยู่นี่อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมนี่
ว้า
เอ้ยตกรางรถไฟเดี๋ยวเขาตาย
นี่ พี่การ พี่การ
มันคืออะไรอ่ะ
ไหนวะ ไอ้บอสเอามาบอส
โอ้ยขนลุก
โอ้ขนลุกเลยอ่านไม่ออกอ่ะ
เอา <laughs> นึกว่า
คนลุกอ่านไม่ออก
เอ้
อะไรอ่านไม่ออก
ยเอามาเอามามา
อะไรอ่ะ
ศพนะเจอศพอย่าลืมกด report นะเฮ้ย
การเอาไปอ่านนะ
This is
ศพ
อะไร
no เฮ้ย
เฮ้ยมึง
จริงจริงจังเห
อะไร
อะพี่
รอ ไหนไหนไหน
ไหนวะ
อะไร
เฮีย นี่ไงศพ
ศพ กูบอกแล้วเดินไปเจอศพนี
ว่าแล้วมันต้อ่งมี
เอ้ยอย่าตีนะเว้ยถ้าตีกู
นี่
ต่อยแน่
This is not like I woke up here after hearing that voice มันจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เกิด
โอ้ยกลัว
มันบอกว่าให้เราหนีจากที่นี่หรือเปล่าถ้าแปลไม่ผิด
ไม่รู้ยังอ่าน
เฮ้ยแล้วใครตีอะเฮ้ย
ไม่เสร็จเลย
เอ้ยโอ้
เอ้ยเสียงอะไรอ๋อนึกว่ามีใครโดนชน
รู้สึกว่าต้อง รู้สึกต้องเดินไปทางศพเปล่าวะไม่มีทาง
โอ้ยไม่เอา
ไม่มีทางให้เราไปแล้วอะ
เดินกลับไม่ได้โอ้โหโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันมืดเลยนะพี่มันมืดเลยนะ
ไปแล้ว
วิ่ง
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่หวานไปแล้ว
โอ้ยอยู่ไหน
ไป ไปเลยไป
เอ้ยอย่าตีอย่าตี
เอ้ยอยู่ไหนกัน
คนกลัว
ไม่มีเสียงแล้ว
โอ้ยเดินติดเหรอวะอ๋อไม่ได้ติด
ไม่มีเสียงแล้วไม่มีเสียงแล้วไม่มีเสียง
เออพี่
โอ้ย
แล้ว
ดูนี่ดิ
เอ้ย
มีทางอ่ะ
โอ้ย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 เอ้ย
อย่าให้ตามอย่าให้นำอุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ถอยละถอยละถอยละ
เสียงอะไร เอ้ยอย่าให้พี่ต้องกรีดอย่าให้พี่ต้องกรีด
อะไร กลัว
เอ้ยมึงอะ
เบต้า
เสียงอะไร
เบต้า
อ่ะไปก่อนก็ได้มา
ไป
เอ้ยการ
โอ้
เออ
อยู่
ย
ไม่มี
ข้างหลังไง
หัวใจกูจะวาย
อะไรเนี่ย
เอ้
ตายไหมเนี่ย
มันไม่
ยไม่อยากอยู่ข้างหลังไม่อยากอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างกลาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถไฟเสียงรถไฟเสียง
ว้าย
เฮ้ยรถไฟ
รถไฟ
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยฉันต้องการความช่วยเหลือเอ้ยเมื่อกี้มันมีผีอ่ะ
เสียงใคร
เออเมื่อกี้มันมีอะไรตรงนี้อ่ะพี่เห็นปะมัน่มีอะไร
อุ้ยมึง ไม
เออเมื่อกี้เห็นผีตรงนี้ด้วย
ตรงนี้อ่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่เห็น
มันคือครึ่งหนึ่ง
เอาอีกครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้อะเหรอ
พึ่งอะไร
เออ
แล้ว
โอ๊ย
อย่าบอกนะว่าต้องไปทางนู้นต่อ
<laughs> อย่ามาดันดิ
เบต้าไป
อีกแล้ว
แล้วต้องไปทางไหนมันต้องตรงไปทางซ้ายนี่หรือว่าต้องไปรถไฟวะ
เลย
<laughs> ไม่อยากเล่นวะ
ขวาขวา อุ้ยมันมีแยกอ่ะ
ไม่เอาไม่การมานี่
ทางนี้ทางนี้แหละทางนี้แหละตรงนั้นมันตันแล้วด้านหลังมันตันแล้วเว้ย
ไปไปไป ไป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 
มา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 
ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ไปจ้ะ
เอ้ยอย่าให้ตาเอ้ยอย่าให้น้ำ
นำ
เอ้ยอย่าเงียบกันดิ
กลัวว่ะ
<laughs> อย่าเงียบกันดิ
กลัวว่ะ
อะอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินไม่ได้เอ้ยนี่ไง
อะไรอะแล้วไม่ดำทำไมกรอบดำ
อุ้ยอุ้ยอย่าตี
เฮ้ยอะไรเจ๊ใครเจ็บ
อุ้ยเอ้ยติด
เชนบ้าต้องจำปะ
CLSD คืออะไรวะ
เออต้องจำไหม ไม่มันเป็น O มันเป็น O ไม่
ไม่อันนั้นน่ะ
BOO ตอนนี้เป็นศูนย์อันเดียว
อันเนี้ยศูนย์ใช่ใช่ใช่
เหรอ
2,000 years later.
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ไม่ไปได้
อุ้ยอุ้ยเสียง
เฮ้ยมาบอก
ไหมอ่ะ
อะไรเสียงอะไร
welcome บอกว่ายินดีต้อนรับอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
กูเมา <laughs> อุ้ยเสียงใกล้หูมากเลยกูไม่เดินกูไม่นำ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อ ผมนำตลอดอ่ะ
ทางไหนวะ
<laughs> ไม่อุ้ยอย่าอุ้ย
ไปทางนี้มีทาง
เอ้ยอย่าแยก
มันไปได้ทุกทางเลยวะ
อย่าอุ้ยอยู่ไหนกัน
ไปทางเบต้าดีกว่าไป
อย่าเดินมาลงกองแกงดิ
ไอ้บอสใส่เกาะเตรียมบวก
ตรงสารน้องกองมืด
เอ้ยเอ้ยอย่าเงียบเด้ออย่าเงียบเด้อร้องเพลงกันร้องเพลงกัน
ไม่ไม่
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปะตงปะแต่งอะสมาเอ้ยขมิวตำปุด
เงียบไม่เงียบ
อ้าววนกลับไปที่เดิม
คาเมลตาแตนแปลว่าต้องไป
ทาง
อ้าวเหรอ
ทางนี้ดิ
นี้เปล่าต้องไปทางนี้ปะ
ก็
มันเหลือทางซ้ายทางเดียว
ไม่ก็ต้องทางนู้น
ทางซ้าย
นี่ทางนี้
เหลือ
ทางเดียว
พี่มาเหลือทางนี้ทางเดียวแล้ว
ทางขวาทางเดียวเหลือทางขวาทางเดียว
ทาง
เนี่ยทางเนี้ย
ใช่เพราะทางเมื่อกี้เรามาใครทิ้งไอ้บอสเฮ้ย
อุ้ยพี่จะร้องไห้วะพี่กลัว <laughs> บอลมานี่มามามาเออ
ก็เดินมาสิ
<laughs> มันมืดไงมันมืดไง
แย่อีกแล้วอุ้ย
มาอุ้ยอะไร
อะไรไม่เห็น
เมื่อกี้มันอันนี้มันอ๋อมันปิดทางไม่ให้เข้า
อ๋อ
เมื่อกี้
เราทุบได้ไหม
ยังไม่มีบล็อกนี้เลยเมื่อกี้ยังไม่มีบล็อกนี้เลย
เบต้าไป
เหมือนมันหล่นลงมา
เบต้าไป
เอาอีกแล้วก็ได้
ไอ้บอสนั่นแหละไปไอ้บอสนั่นแหละไป
เดี๋ยว
แย่อีกแล้ว
ไอ้บอสไม่ไป
ขอเป็นคนที่สาม
มาไอ้บอสไปเองทางไหน
ทางไหน ขวาร้ายซ้ายดี
<laughs>
ทางซ้ายมันมีกล่องทางซ้ายมันมีกล่อง
ขวา ขวาลายใจดี
ไหนอะ
ทางเนี้ย
บอสไปขวา
ทางนี้มีกล่อง
ทางเนี้ยเหรอ
อุ้ยอย่า
นี่ไง
เฮ้ย
อ๋ออะไรอะ
จำอีกแล้ว
COSD COSD
2,000 years later.
โอ้ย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 
มันมีกล่องไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ดูจากรูอะไรทุกอย่าง
โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหน
โอ้ย
นี้วัดนี้วัดนี้วัด
ทางนี้พี่หวานทางนี้ทางนี้
ตันตันตัน
นี้วัดนี้วัด
ทางนี้พี่หวาน
ตันตัน
อ๋อ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตัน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 
โอ้ยจะร้องไห้เมื่อกี้
ทางนี้
อุ้ยสงสัยต้องใส่แบบ skin สีเขียวแบบฉูดฉาด
มันเยอะจังอ่ะ
ทางแบบโอ้
ทางนี้เปล่า
ไอ้บอสหลง
อุ้ย
บอลมานี่
อุ้ยโอ้
ไป
โอ้ยเสียงใกล้มาก
แย่แล้ว ทางนี้ตัน
เฮ้ยเสียง
เริ่ม
ทางนี้ตันทางนี้ตันทางนี้ตันต้องทางนู้น
ขวาขวา ขวาตัน
อ่ะ
ไป
เอา
กลับ
อ้าว
ตันทุก
ทางนี้
ขวาตันอ้าว
เอาตันทุกทางเลย
ตันทุกทาง
ตันอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้ง <laughs> บอสเดินมา
ใครมันให้เล่นเขากดไอ้บอสหาย
อยู่นี่
ทางนี้พี่อยู่นี่
อ๋อเอาเอาพี่หลงเองเหรอ
เอาไปหายเอาอยู่นี่
อยู่นี่
อยู่นี่โอ้
อย่าหลอน
เออเอาตันทุกทางเอาขุดขึ้นข้างบนเลยละกัน
ตันอีกแล้วเหรอ อย่าพี่
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
ยังหายทุกคน
เสียง
เอ้
เรารอดแล้ว
หาย
ยเบต้าเบต้า
อยู่นี่
โอเค
มันกลัวอะไรกันวะเราไม่เห็นกลัวเลย
ไม่เห็น แค่ผ้าคลุมไงแล้วแบบไม่เห็นตัว
กลัวทางที่น่ากลัวพี่การไปโอ้น่ากลัว
อ๋อนำไปดี
มาไอ้บอสพร้อมไอ้บอสหลับตา
<laughs> เดินก้มหน้าอยู่เนี่ย
หลับตาเดิน
เออหลงทางไม่รู้ด้วยเด้อ
เอาวน
มันวนน่ะ
โอ
เอาตัน
้ ยฉี่จะแตกแล้วปวดหรือกลัว
ทีจะแตก
<laughs>
ตามมาตามมาเขาเฮ้ยหายเอ้า
เอา
อยู่ตามหลังตลอดตามหลังตลอด
มาด้านหลังเนี่ย
เฮ้ย
ไม่บอสอยู่ข้างหน้า
อะไรบอส
ทางนี้เหรอ
<laughs> หลอนไม่รู้เรื่อง
เอออาจจะต้องทางตรงเปล่า
อุ้ยขนลุกอ่ะ
ทางนี้ตันทางนี้ตัน
โอ้ตันทุกทางเลยเนาะ
กูต้องไปทางกลางเว้ยทางตรงเนี่ย
ใช่เราต้องไปตรงกลาง
อ่ะง่ายๆ game mode creative
เอ้ยไม่ได้
ทุบขึ้นข้างบน
เฮ้ยไม่ใช่เนี่ย
เอ้ยน่าจะช้าหน่อยไม่เห็นตูดอุ้ยเสียงได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
เฮ้ยมีเสียง
อะไร
ปองแปงปองแปงอ่ะ
มีเสียงเหมือนคนโยนขวดแก้ว
เออเอ้ยอย่าทิ้งอุ้ยอย่าตีดิ
ไปเบต้าไป เหมือนเรามาถูก
อะคำเมียวตำปุดคำเมียวตำปุดอะจิกสกับบลเฮ
เฮ้ยเหมือนเรามาถูกเหมือนเรามาถูก
ถูกเหรอ
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
เฮ้ยอะไรหายเอ้า
เออ
อะไรทำไม
ทางขวา
มันปิดประตู
ยังไง
ทางขวาทางขวาเปิด
เราอะต้องไปทางนี้ป่ะ
ทางนี้เปิดเมื่อกี้มันเปิดเมื่อกี้เลย ไป
ใช่
นำ
ไป
อีกแล้ว
ไป <laughs> ซื่อๆเป็นคนพา
ไป ไป
หัวใจวาย
เดี๋ยวบอสตามหลังให้
ชวนมาเล่นก็ต้อง
จัดงานศพให้ด้วย
<laughs> เป็นคนชวนก็ต้องนำ
ห้าสองทาง
ฮ่าฮ่าไม่แยกไปด้วยกัน
สอไทยอีกแล้วเหรอ
ตรงก่อนหรือเลี้ยว
ก็ใคร
ก็ก่อบอสอะก่อบอสโยนอะ
เออบอสใส่ไม่ใช่เหรอวะ
ยึดยึด
ยืด
หล่อน
ไปทางซ้ายเราจำนะเราจำมาทางซ้าย
ทางบอสก่อนก็ได้มา
แล้วเชื่อไหมวนไปทางเสียง
เออ ใช่ต้องวนแน่ๆ
ไปเบต้า
อีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยติด
เอ้ามันแยกอ่ะมันแยกไปทางนู้นกับตรงเนี้ยโอ้แล้วก็ตรงนี้ก็มีแล้วตรงนี้
แยกอีกแล้วเหรอ
เอ้ยพี่กลัวว่ะ
ก็มีแยกอีกทีหนึ่งอ่ะ
อ่ะตรงนี้มันเป็นทางกลับจำได้ทางเดิม
โอ้ยแล้วกลับไปโรงเรียนได้ไหม
ทางนี้ตันทางนี้ตันทางนี้ตัน
โอเค
เอ้ยตาม
กลับ
งั้นทางนี้มีทางเดียวแล้วมีทางเดียวมีทางเดียว
อีชิตัน
A few minutes later.
เอ้ยการเดินช้าๆหน่อย
มาเร็ว
เอ้าทำไมเราอยู่สองคน
ทางไหนเว้ย
เอ้า
ทางนี้ทางนี้
แกทำไมเราอยู่สองคน
เบต้ามึงเดินเดินมาก่อนดิโอเค
นี่อยู่นี่พี่อยู่
เอาลง
อ๋ออยู่นี่อ๋อโอเค
นี่พี่อยู่นี่
เอ๊ะเอ๊ะเนี่ย
ไปตรงไปตรงไปตรงไป
นี่ไงนี่ไงเปิดแล้ว
โอเคสวยสวยสวย
ฮะ ฮะฮะ ในที่สุด
เฮ้ยช้ำ
มีอีกแล้ว
เฮ้ยอะไร
โอ้ยอย่าทุบ
เฮ้ยใครรู้
<laughs> อย่าทุบ
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรโอ้โห เอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยครึ่งหนึ่ง
ขาดสองท่อนเลย
อีกครึ่งหนึ่งอยู่นี่อุ้ยกลัวรีบหนีเถอะ
มีการสมุด
อุ้ยศพศพ
story the เวอร์แอนจึง
การไอสัตว์
มีสมุดพี่การอ่ะให้
ปุยฉี่จะแตก
มันต้องไปทางไหนต่อทางนู้นชัวร์
มันออกมันบอกว่าอะไรไม่รู้
อุ้ยแล้วอยู่ห้องคนเดียว
มันมีทางนี้กับทางซ้ายอ่ะ ค่อนข้างงง
ทางขวาตัน
ไหน
เออ
ก็ต้องทางนี้อ่ะ
ขวาก็ไม่ตันนะ
ขวาตัน
อุ้ยเอ้ยอยู่ไหน
ซ้ายเอ้ยช่วยด้วย
เอ้ยอยู่ไหนเอ้ยโอเค
เสียง
ขวานำดิ
ไม่เอา
มันก็แค่เกม Minecraft ปะวะมันน่า
อุ้ย
เอ้ยเรารอดแล้วทุกคน
กลัวเลย เฮ้ย ไปนี่เรารอดแล้ว
เรารอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยทุกคนอย่าอยู่รางรถไฟเผลอๆมันอาจจะมีรถไฟมาแล้วก็ชนเบง
เออพี่ มีสมุดอีกอ่ะ
มันอาจจะแบบเออดีใจด้วยเธอคุณจบภารกิจแล้วอะไรเงี้ยอ้าวอยู่นี่
อย่ามายืนใกล้ส
เสียงมันดังิเสียงมันดัง
อะไรเนี่ยฉันความฝันหลังจากนี้อะไร
เอามันดิ
station
เฮ้ยตรงนี้ไปได้ป่ะเนี่ยเหมือนต้องไปหาบ้านปะ
ใช่ไหม
นี่ไงมีนี่ไงมีหอวงกตตรงนี้อ่ะ
พี่หวาน
อีกอุ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยผี
อุ้ยอุ้ยพี่หนักพี่หนัก
อ้า อ้า
เอ้ย
ไอ้เหี้ยผีผี
เอ้ยเอ้ย
ไหนอะไหนอะ
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้บอสสิบอส
พี่
เอ้ย
เขาเห็นกันสอง
การ
ของพี่ไม่เจอผีพี่เป็นอันเนี้ย
คนน่ะ
เอ้ยอะไรกันวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่หวานเราเดินมา
พี่หวาน
อยู่ไหน
ทีพีทีพีพี่หวานทีพีพี่หวานทีพีพี่หวาน
เออ มาพี่เร็วมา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 
โลเทียเลยอ่ะพี่หวาน
เอ้ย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  เอ้ยดูดิดูมันดิ
เออจบแล้วป่ะนี่
อ้าว
จบแล้วมันเนี่ย
ไอ้กูจะลองฮะเมื่อกี้เจออะไรอ่ะเมื่อกี้
จบแล้ว
เจออะไรอ่ะ
จบแล้วเจอผีเจอไอ้ตัวเนี้
เราเจอผีโผล่มา
เจอผีเ
ย
เลยอ่ะ
จอตัวนี้
ของเขาผีไม่ขึ้นอ่ะแต่ว่ามันของเขาขึ้นเป็นหนังสือพิมพ์อ่ะ
เจอตัวเนี้ย
มันบอกว่าอะไรเขาไม่ได้อ่านเลยเขากลัวอย่างเดียวเลย
อ๋อมันจบแล้ว
น่าจะแบบนักเรียนที่โรงเรียนนั้นแบบโดนรถไฟชน
อ๋อเอ็นเอเครดิตแล้วเอ็นเครดิต
เจเค
อะไรเนี่ย
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เจเคเจเค
ไหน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 
ใช่ใช่
อ๋อเอ็นดี เออมันเมื่อกี้มันมีปุ่มอะไรอะอยากซนกดมากเลยเนี่ย
โอ้ จะร้องไห้
ใช่ใช่เออ กดเลยละกันแหวะ
เนี่ยคืออะไร กดดูโอ้
โอ้ย
อันนี้ไงขึ้นเป็น
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
หนังสือพิมพ์อีกละ
อ๋อเป็นข่าว
อ๋อที่นี่ไง
เฮ้ย
โรงเรียนปิดหลังจากที่
โอเค
มีข่าวนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้ว่าแต่ทุกคนถ้าอยากไม่อ่านก็กด
เมื่อวานตอนกลางอ้าว
พัมกิน
เออ
ลงซะ
หาเป็นพับกินเหรอ
ใช่มันเป็นพัมกินโอเค
มา
จบแล้วเนี่ย
พี่การปิดคลิป
เออโอเคโอเค
จบแล้ว
กรีดอาคารโกด
<laughs> พี่กดเองพี่ไม่รู้
พี่การปิดคลิป
อ่ะปิดเลย
ปิด
สำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบนะอยากให้เล่นอีกก็ กดไลค์
โอ้ยไม่อยากเล่นเร็ว
ให้ถึงสักพันให้สั กพันไลค์นะทุกคนใช่ไหม
ไม่อยากเล่นเร็วดูหน้ามันสิ
เออจริงผมว่าผมจะไม่เล่นอีกต่อนะแบบผีเนี่ยมันน่ากลัวมากสำหรับพวกผมเนี่ย
ยังพี่แสบคอเลยทุกคน
เออเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ผมเจอเต็มเลย
ถ้าใครไม่กดไลค์นะ ให้ตัวนี้ไปอยู่ที่
เจอ
ไม่
บ้าน
ผัก
ไม่พี่การ
เจอไอ้ตัวเนี้ยมันเดินคานขึ้นมาเต็มๆอ่ะโอ้
พี่การ
เนี่ยเขาไม่
โห
เจ้าพี่การเนี่ยเจ้าเจ้า
เจอว่ะเขาหนังสือพิมพ์ขึ้นพอดี
เจ้าเจ้ากันแล้วเจอ
เจ้ากันเจ้าเจ้า
เจอคนละตัว
โอ้โห
เจอคนละตัว
<laughs> เอ้ยพี่ไม่เจอ
โอ้โห โอ้โหสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนอย่าลืม
แหม
บ๊ายบายจ้า
ติดตามพวกเราด้วย บ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊าย
ไป
บาย
บาย